หมักปุ๋ยแบบนี้ จะได้ปุ๋ยงาม สามเดือน จะได้ปุ๋ยใช้ต้นไม้โต เดี๋ยวมาดูวิธีการทำของเรานะครับ <coughs> ในเบื้องต้นนะครับ เราจะรองก้นหลุมโดย อะไรครับพี่ปริม
ต้นกล้วยนะครับ
ต้นกล้วยนะ เพราะว่ามันเยอะนะในพื้นที่เราอันนี้เป็นต้นกล้วยที่เราได้จากการอะไรครับ ตัดตัดเครือแล้วนะ
ครับ
นะครับ ไม่ได้ใช้แล้ว เราก็ใส่ไปนะ ในชั้นแรกนะครับ ในชั้นแรกนี่จะเป็นต้นกล้วยที่เราสับแล้วที่เราตัดแล้วนะครับ เพราะกล้วยเนี่ยเป็นพืชอวบน้ำนะ
ครับ
<coughs> หลังจากนั้น นี่ครับ ใบไม้ที่มีอยู่ ใส่เข้าไปนะครับ ใบไม้นี่ใบไม้นี่ประมาณ ประมาณสามสามกระสอบปุ๋ยนะพี่เปรม
ครับ
ประมาณสามกระสอบปุ๋ยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ คือใบไม้นี่เป็นใบไม้ที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับนะเราไม่ได้เผานะครับ แต่เราจะเปลี่ยนจากสิ่งเหลือใช้ ให้เป็นปุ๋ยอย่างดีว่าอย่างนั้นนะนะครับ หลังจากนั้น หลังจากนั้นนะครับ นี่ครับ นี่อะไรครับพี่ปรีม
นี่มัน
มูลวัว
ครับ
นะครับ มูลวัวเนาะมูลวัวหรือขี้วัวนั่นเองนะครับ
อันนี้ใส่หมดกระสอบหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใส่หมดกระสอบเลยครับ เพราะว่า <coughs> อัตราส่วนโดยประมาณก็คือ ใบไม้ ใบไม้ประมาณสามกระสอบปุ๋ยกับขี้วัวขี้วัวหนึ่งปุ๋ยไอ้หนึ่งปุ๋ยหนึ่งถุงนะครับนะเทเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับขี้วัวอย่างดีเกลี่ยให้เขาหน่อยนะครับเกลี่ยให้เขาหน่อยนะ
ต่อมาเราจะเอาอะไรถมนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับนะเราเกลี่ยให้เขาหน่อย หลังจากนั้น ต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยคือ ต้นกล้วยนี่แหละครับนะเราไปอีกทีหนึ่งเพราะต้นกล้วยเนี่ย เป็นพืชอวบน้ำน้ำมันเยอะ ฉะนั้นเนี่ย ก็จะน้ำที่อยู่ในต้นกล้วยนะครับ ก็จะเป็น ตัวนำเนาะพิมพ์เนาะ
ครับ
ตัวนำให้ จุลินทรีย์นะครับ นะ ที่อยู่ในขี้ขี้วัวเนี่ย ทำงานดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะหลายที่หลายแห่งนะครับ เขาเอาขี้วัวเอ้ยเขาเอา ไอ้ต้นกล้วยหรือว่าดินจากต้นกล้วยนี่เป็นอะไรครับ เป็นจุลินทรีย์ หน่อกล้วย ร้อนนะครับวันนี้นะ หลังจากนั้น เราจะรดน้ำนะครับ นี่ <coughs> คือการทำปุ๋ยหมัก แบบนี้เนี่ยครับ น้ำเป็นสิ่งที่สำคัญ น้ำจะเป็นตัวนำนะครับ ให้ จุลินทรีย์ที่อยู่ใน มูลวัวเนี่ยทำงาน ไวยิ่งขึ้น เอาละต่อไป ดิน <laughs> อันนี้เป็นดิน ดินก้นหลุม นะครับ กลบเข้าไปเลยเพลง
ถ้ากลบเสร็จก็เป็นอันที่เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับ กลบเสร็จนะเดี๋ยวเรา ดูต่อนะว่าเราจะทำอะไร
รอประมาณสามเดือนจะได้อ่าปุ๋ยที่ดีใช่ไหมครับ
ครับใช่ เอา กลบเสร็จใช่ไหม <laughs> นี่ ใช้ไม้ ปักไปเลยไม้ไผ่ด้วยนะ ปักไปกึ่งกลางนี่แหละ รดน้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าจะให้ดีเนาะ เพื่อไม่ให้ ดินมันแห้ง เอาต้นกล้วยที่เรามีใบกล้วยที่เรามี กลบอีกครั้งหนึ่ง สามเดือนมาดูนะครับ เราจะมาปลูกต้นไม้ในหลุมนี้ ว่าต้นไม้จะงามไหม ถ้าคลิปนี้มีสาระมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ